สวัสดีครับสามารถครับ เดี๋ยวเราจะพาไปชมแปลงใหญ่นะครับ แปลงใหญ่ D1 นะครับ ขนาดพื้นที่ 3 ไร่ 3 งาน 33.7 ตารางวานะครับ เป็นแปลงที่เหมาะทำธุรกิจนะครับ เหมาะทำร้านกาแฟ เหมาะทำรีสอร์ทหรือว่าจะทำเป็นตลาดน้ำชุมชนนะครับ หลังจากที่เราเข้าจากถนนรังสิตนครนายกนะครับ เส้น 305 นะครับ มุ่งหน้าเข้ากรุงเทพนะครับ เราก็จะเข้ามาถนนเส้นนี้นะครับนย 3022 นะครับโซนนี้นะครับที่ดินของเราโซนนี้ที่เราขายไปแล้วนะครับโซน B ทั้งหมด10 18 แปลงนะครับนี่ครับ ตอนนี้ที่หลุดจองมา 2 แปลงนะครับ 2 แปลงแปลง B11 และ B12 นะครับ เป็นแปลงนี้นะครับนี่ครับอยู่ด้านหน้าเรานี่ครับ วันนี้มีลูกค้านะครับเข้ามาชมหลายท่านนะครับ แปลงนี้นะครับอยู่ตรงโค้งตรงนี้นะครับ ถนนเส้นนี้นะครับ ทางนี้ก็จะออก ลำลูกกาได้หนองจอกลาดกระบังได้นะครับนี่ครับเดี๋ยวเราลงไปดูกันครับแปลงนี้ติดริมคลองนะครับ หน้ากว้างก็อยู่ที่หน้ากว้างของฝั่งที่ติดริมคลองก็อยู่ที่ 70 เมตรนะครับ ลึกไปตรงนี้ก็ 80 กว่าเมตรนี่ครับ ตรงนี้ก็พื้นที่ลักษณะรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ ด้านหลังแปลงก็จะติดริมน้ำครับ เดี๋ยวเราไปชมด้านหลังของแปลงกัน จอดรถก่อนนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็ มีถนนด้านข้างด้วยนะครับ ถนนตรงนี้นะครับ ก็กว้างอยู่ที่ 10 เมตรนี่ครับ เดี๋ยวเราไปดู มีต้นตาลคู่ด้วยครับ เหมาะที่จะทำเป็นร้านกาแฟเป็นฟาร์มนะครับ หรือทำธุรกิจ เกี่ยวกับรีสอร์ท ที่พักครับ สวยงามมาก เดี๋ยวไปชมด้านหลังกัน ครับ ครับ วันนี้มีลูกค้ามาดูด้วยนะครับสองท่าน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ด้านหลังของแปลงก็จะติดริมน้ำนะครับ หน้ากว้างระยะทางก็ร่วม 70 กว่าเมตรนะครับ ตรงนี้นะครับ ช่วงนี้นะครับ น้ำอาจจะ ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ก็ แต่ก็น้ำไม่แห้งนะครับ คลองนี้น้ำไม่แห้งตลอด นี่ครับ นี่นะครับ สวยงามมากครับ ตรงนี้น้ำอาจ จะไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ฝั่งทางนู้นนะครับ ฝั่งทางนู้นของเพื่อนบ้านก็เริ่มเข้ามาใช้ประโยชน์นะครับ มีลงเข็มมีทำเขื่อนกันดิน นี่ครับ ส่วนของเราฝั่งนี้นะครับ เราทำเป็นสเต็ปนะครับทำเป็นขั้นบันไดครับ2 ขั้น 3 ขั้นนะครับ เพื่อกันดินสไลด์นะครับ ก็ ดินส่วนนี้นะครับ ก็จะเป็นดินเกินดินงอกนะครับ ส่วน แนวเขตของเราก็อยู่ประมาณนี้นะครับ นี่ครับ นี่แนวเขตของเรานะครับ ก็เดี๋ยวหาหลักก่อนนะครับ หลักแนวเขตนี่ครับ นี่ครับหมุดอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ครับหมุดอยู่ตรงนี้นะครับ ก็จะได้เนื้อที่จากตรงนี้ไปถึงริมคลองนะครับ ก็ประมาณโอ้เกือบไร่นะครับ เนื้อที่จากตรงนี้นะครับ ที่เนื้อที่เหลือๆนะครับ ไปถึงริมคลองนะครับนี่ครับ ก็เกือบไร่นะครับ พื้นที่ตรงนี้นะครับ3 ไร่ 3 งาน 33.7 ตารางวานะครับ ก็เราขายอยู่ที่ 8,500 บาทต่อตารางวานะครับ รวม ราคาก็อยู่ที่ 13 ล้านครับ 13,036,450 บาทนะครับ สดผ่อนทุกเงื่อนไขนะครับ แปลงนี้ครับ สวยงามมากครับด่วนๆนะครับ แปลงนี้ครับ ติดต่อคุณสามารถนะครับ 087-807-9350 ด่วนๆครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ